ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
กริพเพน F16 ไม่เสียเที่ยวค่ะบินวน 3 วันติดแฉ 3 จุดเปิดฉากระอุเขมรวางกำลัง 3,000 นายขนปืนใหญ่รถถังจุดละ 4 คันค่ะกริพเพน F16 ไม่เสียเที่ยวค่ะบินวน 3 วันติดค่ะแฉลับ 3 จุดสตาร์ทเปิดฉากรบระอุทหารเขมรวางกำลัง 3,000 นายขนปืนใหญ่รถถังจุดละ 4 คันจ่อไทยทหารใหม่พรึบค่ะ จากกรณีสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาค่ะที่ตึงเครียดอย่างต่อเนื่องในช่วงนี้โดยเฉพาะบริเวณปราสาทตาควายหลังจากได้เกิดการเคลื่อนไหวผิดปกติของกำลังพลกัมพูชาค่ะแล้วก็มีรายงานด้วยว่าได้มีการลำเลียงอาวุธหนักเข้าใกล้แนวปะทะเพิ่มขึ้นหลายจุดค่ะจนทำให้ฝ่ายไทยต้องยกระดับการเฝ้าระวังเต็มรูปแบบค่ะแหล่งข่าวด้านความมั่นคงได้เปิดเผยว่าหน่วยลาดตระเวนไทยค่ะตรวจพบความพยายามของทหารกัมพูชาในการเสริมกำลังกระทันหันทั้งปืนใหญ่สนามรถหุ้มเกราะและก็กองกำลังเพิ่มกำลังพลในจุดยุทธศาสตร์หลายตำแหน่งนะทำให้กองทัพไทยต้องปรับแผนรับมือทันทีค่ะเตรียมพร้อมชุดตอบโต้ฉับพลันเข้าประจำพื้นที่ค่ะขณะเดียวกันฝ่ายไทยได้มีการเตรียมกำลังทางอากาศในระดับพร้อมขึ้นบินทันทีค่ะหากสถานการณ์บานปลายโดยเฉพาะฝูงบิน F16 ค่ะที่ถูกตั้งอยู่ในสภาพพร้อมนะซึ่งเมื่อ 3 วันที่ผ่านมาค่ะชาวชายแดนก็อาจจะได้ยินเสียงเครื่องบินรบของไทยค่ะที่มีการบินลาดตระเวนอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายนค่ะพี่เล็กวัฒนานานุ่วมค่ะนักข่าวอาวุโสสายทหารชื่อดังค่ะก็ได้เปิดเผยถึงกรณีที่กัมพูชามีการเสริมกำลังทหารในพื้นที่ปราสาทตาควายในจังหวัดสุรินทร์ค่ะแล้วก็พื้นที่ตามแนวชายแดนนะโดยกัมพูชามองแล้วหากมีการปะทะเกิดขึ้นรอบ2ทหารไทยจะต้องเอาปราสาทตาควายคืนอย่างแน่นอนทำให้ทางกัมพูชามีการเสริมกำลังและก็เพิ่มอาวุธบริเวณปราสาทตาควายเป็นพิเศษค่ะยืนยันว่าหากเกิดการปะทะรอบ2นะปราสาทตาควายค่ะถือเป็นเป้าหมายแรกของกองทัพไทยที่จะต้องเอาคืนกลับมาค่ะซึ่งเป็นไปตามความเห็นของคนไทยทั้งประเทศที่ต้องการเอาปราสาทตาควายคืนกลับมาส่วนยุทธวิธีการเอาคืนคงไม่สามารถเปิดเผยได้ค่ะตอนนี้ทุกเหล่าทัพมีความพร้อมและก็ในส่วนของกองทัพอากาศตอนนี้ก็จะพบว่ามีการบินลาดตระเวนบริเวณตามแนวพื้นที่ชายแดนค่ะสำหรับข้อมูลตัวเลขของทหารกัมพูชาที่มีการเสริมกำลังประมาณ 3,000 นายค่ะซึ่งเป็นการประเมินเบื้องต้นของฝ่ายทหารไทยค่ะแต่ก็ต้องประเมินดูว่าเป็นกลลวงของทางฝั่งกัมพูชาหรือไม่ค่ะโดยทางการทหารจะมีการปล่อยข่าวกลลวงค่ะมองว่าข้อมูลทหาร 3,000 นายของฝั่งกัมพูชาที่ขึ้นมาอยู่บริเวณปราสาทตาควายส่วนตัวมองว่าจะจริงหรือไม่จริงก็ได้ค่ะหรือว่าทหารกัมพูชาอาจเอาขึ้นมาแค่บางส่วนค่ะแล้วก็ล่าสุดค่ะมีรายงานสะพัดออกมาบอกว่าทหารเขมรตรงพื้นที่ปราสาทตาควายเนิน350แล้วก็ช่องเหวค่ะมีการเสริมกำลังมาจริงและเยอะด้วยแต่ไม่ทราบยอดจำนวนส่วนมากทหารใหม่ทั้งนั้นค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังมีนักรบนะที่อยู่แนวหน้าได้มีการโพสต์ข้อความถึงสถานการณ์การเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชาด้วยว่า 3 จุดสตาร์ทภูมะเขืออานม้าตาควาย 3 จุดนี้มีเขมรเนี่ยวางกำลังจุดละ 3,000 ถึง 3,500 คนค่ะ ปืนใหญ่จุดละ 4 นะรถถังจุดละ 3-4 คัน แล้วก็มีโดรนอีกเป็นร้อยค่ะ คิดว่าไทยกลัวมั้งนะสำหรับ 3 พื้นที่นี้นะอย่างภูมะเขือค่ะก็เป็นสันเขาสูงค่ะอยู่ใกล้บริเวณเขาพระวิหารมีความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์เพราะเป็นมุมสูงวิสัยทัศน์ไกลค่ะสามารถเฝ้าระวังการเคลื่อนไหวได้ดีซึ่งการสู้รบครั้งที่ผ่านมาค่ะฝ่ายไทยสามารถผลักดันทหารกัมพูชาออกจากพื้นที่ไปได้ค่ะส่วนบริเวณช่องอานม้าค่ะก็เป็นแนวสันเขาค่ะที่มีรูปลักษณะคล้ายอานม้าค่ะเชื่อมพื้นที่สูงหลายจุดเข้าหากันใช้เป็นทางผ่านทางยุทธวิธีได้ทั้งสองฝ่ายค่ะซึ่งพื้นที่นี้ก็มีการตั้งจุดตรวจจุดสังเกตการแล้วก็มีการเผชิญหน้ากันประปรายค่ะแล้วก็สุดท้ายค่ะพื้นที่ตาควายนะซึ่งเป็นบริเวณปราสาทตาควายค่ะที่อยู่บริเวณชายแดนจังหวัดสุรินทร์ค่ะใกล้เขตอุดรมีชัยของกัมพูชาก็เป็นปราสาทโบราณของโบราณนะในเขตทับซ้อนที่ทั้งสองฝ่ายเคยอ้างสิทธิ์ดูแลค่ะซึ่งก็เคยเป็นหนึ่งในจุดตึงเครียดแล้วก็มีการวางกำลังอาวุธหนักและก็เหตุปะทะในช่วงวิกฤตชายแดนค่ะซึ่งปัจจุบันค่ะทางฝ่ายทหารกัมพูชาเข้ายึดครองในตัวปราสาทค่ะอย่างไรก็ตามนะเมื่อวานนี้วันที่ 20 พฤศจิกายนค่ะรายงานข่าวจากฝ่ายความมั่นคงแจ้งว่าภายหลังจากการประชุมสภากลาโหมที่มีพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานการประชุมเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายนที่ผ่านมานั้นค่ะมีการวางแนวทางกฎการใช้กำลังโดยในส่วนของกองทัพภาคที่ 1 ขณะนี้ได้ปฏิบัติตามแนวทางดังกล่าวโดยมีการเตรียมพร้อมคือหากไม่มีการลุกล้ำมาจากฝั่งกัมพูชาค่ะทางฝ่ายไทยก็จะไม่เริ่มก่อนแต่หากมีการลุกล้ำหรือการยิงมาก่อนค่ะก็จะมีการตอบโต้ทันทีเช่นกรณีที่มีการยิงปืนเล็กเข้ามาที่บังเกอร์ทหารไทยเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายนค่ะทางทหารไทยก็ได้มีการยิงเตือนตอบโต้กลับไปทันทีค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ
การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัย 3 ข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่1นะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่า 3 เดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กัน ซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกครั้งที่3ก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่2นะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่3นะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบทั้งในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้า มีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชา เพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้าม วันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ 15 เล่ม เพียง 1,990 บาท เฉลี่ยเล่มละ 132 บาท เท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เราด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูกข้อจาก TL by TSUYOI
สะพัดค่ะฮุนเซนสั่งห้ามเสียตาควายเด็ดขาดค่ะส่งทัพไรเฟิลลุยค่ะขณะทอ.ส่งนักบินขับไล่ใช้กระสุนจริงฝึกยิงเป้ากลางอากาศค่ะ หลุดสะพัดค่ะฮุนเซนสั่งทหารเขมรห้ามเสียตาควายเด็ดขาดต้องรักษาไว้ให้ได้ค่ะส่งกองทัพไรเฟิล BHQ ลุยค่ะขณะกองทัพอากาศไทยส่งนักบินขับไล่ใช้กระสุนจริงฝึกยิงเป้ากลางอากาศค่ะ จากกรณีสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาค่ะใกล้พื้นที่ปราสาทตาควายนะคะยังคงอยู่ในภาวะตึงเครียดค่ะโดยคุณวาสนานานุ่วมค่ะนักข่าวสายความมั่นคงค่ะให้ความเห็นต่อกระแสข่าวการเคลื่อนไหวกำลังของกัมพูชาในพื้นที่ใกล้ปราสาทตาควายและก็แนวชายแดนจังหวัดสุรินทร์ค่ะโดยประเมินว่าฝั่งกัมพูชาอาจมีการเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่จากความกังวลต่อความเป็นไปได้ที่จะเกิดเหตุเผชิญหน้าซ้ำอีกครั้งค่ะคุณวาสนาค่ะมองว่าหากสถานการณ์ตึงเครียดรุนแรงขึ้นตาควายค่ะจะเป็นหนึ่งในจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่ทุกฝ่ายจับตามองอย่างไรก็ตามค่ะยุทธวิธีและก็รายละเอียดเชิงปฏิบัติการไม่สามารถเปิดเผยได้ค่ะพร้อมกับย้ำว่าขณะนี้ทุกเหล่าทัพยังคงอยู่ในระดับเตรียมพร้อมค่ะและก็มีรายงานการปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนตามแนวชายแดนเป็นระยะค่ะสำหรับกระแสข่าวกำลังพลของกัมพูชานับพันนายค่ะในพื้นที่นั้นนะคะเป็นเพียงการประเมินจากแหล่งข่าวด้านความมั่นคงค่ะและก็ยังคงรอการตรวจสอบความถูกต้องโดยในทางทหารเป็นที่ทราบกันดีว่าบางครั้งค่ะอาจมีการปล่อยข่าวลวงเพื่อทดสอบการรั่วไหลของข้อมูลและก็การตอบสนองของฝ่ายตรงข้ามค่ะคุณวาสนาค่ะยังชี้เห็นว่าเหตุการณ์ในอดีตค่ะทำให้แต่ละฝ่ายต้องปรับแนวทางการวางกำลังและยุทธวิธีอยู่ตลอดค่ะเพื่อหลีกเลี่ยงความสูญเสียที่ไม่จำเป็นท่ามกลางการจับตามองของประชาชนและก็สื่อมวลชนอย่างใกล้ชิดค่ะล่าสุดค่ะ Facebook พี่ตังทหารพรานชุดดำค่ะได้โพสต์ข้อความระบุว่าเขมรลอบกัดค่ะฮุนเซนสั่ง BHQ บุกชายแดนนะย้ำต้องรักษาปราสาทตาควายให้ได้ทหารไทยเดือดเตรียมคว้าปืนประจันหน้าค่ะขณะที่ทางเพจจ่าไอ้ทัพฟ้าค่ะก็ได้โพสต์ภาพนะพร้อมข้อความค่ะระบุว่า ล้ำเข้ามาดินแดนเขมรเมื่อไหร่จะใส่ให้ขาขาดนะเขมรโพสต์หากทหารไทยล้ำเขตปราสาทตาควายเมื่อไหร่เจอใส่ด้วยไรเฟิลแน่นอนค่ะอย่างไรก็ตามเมื่อวานนี้ค่ะวันที่ 20 พฤศจิกายนค่ะกองทัพอากาศได้ทำการฝึกยิงเป้าอากาศอัตโนมัติประจำปี 2569 ค่ะซึ่งเป็นการฝึกนักบินขับไล่เพื่อพัฒนาและดำรงขีดความสามารถการใช้กระสุนอากาศจริงค่ะต่อเป้าหมายเคลื่อนที่บนท้องฟ้าจริงนอกจากนี้ค่ะกองทัพอากาศใช้ระบบเป้าล่า AGTS 36 ค่ะที่ออกแบบภายใต้มาตรฐานสากลค่ะพร้อมติดตั้งระบบตรวจจับกระสุนแบบเรียลไทม์ช่วยประเมินผลการยิงได้อย่างแม่นยำนะแล้วก็ยังสามารถนำเป้าอากาศกลับมาใช้ซ้ำเพื่อลดค่าใช้จ่ายในการฝึกได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วยค่ะทั้งนี้นะคะการฝึกอย่างมีมาตรฐานค่ะเพื่อสร้างผลลัพธ์ที่น่าเชื่อถือเหตุผลที่เราพัฒนาและฝึกต่อไม่หยุดค่ะสำหรับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะหลังมีกระแสข่าวทหารกัมพูชาหน่วย BSQ เข้ามาประชิดชายแดนบริเวณปราสาทตาควายประมาณ 3,000 นายค่ะชาวบ้านในพื้นที่ฝั่งไทยก็เตรียมความพร้อมอพยพรอสัญญาณเตือนจากผู้นำชุมชนค่ะซึ่งขณะนี้ชาวบ้านมีความพร้อม 100% สำหรับการอพยพค่ะขณะที่เสียงของเครื่องบิน F-16 ค่ะซึ่งบินลาดตระเวนบริเวณใกล้กับปราสาทตาควายเนื่องจากเป็นวงรอบการปฏิบัติประจำค่ะทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ตื่นตัวกันพอสมควรนะคะซึ่งภายในบ้านไทยนิยมพัฒนาค่ะตำบลบักใดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ค่ะซึ่งอยู่ห่างจากปราสาทตาควายเพียง 5 กิโลเมตรค่ะก็พบว่าชาวบ้านหลายครอบครัวค่ะเตรียมความพร้อมเก็บเสื้อผ้าใส่ไว้ในกระเป๋านะแล้วก็รอคำสั่งจากทางการให้อพยพและบางครอบครัวที่มีผู้ป่วยติดเตียงหรือว่าคนชราค่ะก็อพยพออกไปอยู่ที่บ้านญาติก่อนหน้านี้แล้วนะซึ่งชาวบ้านไทยนิยมพัฒนาค่ะก็เปิดเผยนะบอกว่าตอนนี้ชาวบ้านหลายคนเตรียมความพร้อมในการอพยพค่ะแล้วก็มีบางครอบครัวที่มีผู้ป่วยเนี่ยนะคะต้องอพยพไปอยู่บ้านญาติก่อนนะคะส่วนตัวนั้นไม่ได้รู้สึกกลัวค่ะเพราะว่าการที่กัมพูชานำทหาร BSQ เข้ามาในพื้นที่เป็นเรื่องปกติที่เขาทำนะแต่ก็ถือว่าส่งสัญญาณให้ชาวบ้านเตรียมตัวได้เหมือนกันค่ะพร้อมสนับสนุนให้ตอบโต้ทางการทหารเพื่อนำปราสาทตาควายกลับคืนให้กับคนไทยแม้บ้านของตนที่เพิ่งสร้างเสร็จอาจได้รับผลกระทบพังเสียหายก็ตามค่ะเขาบอกว่าอยากให้เนี่ยตอบโต้ทางการทหารนะบ้านเพิ่งสร้างเสร็จแต่ก็เป็นของนอกกายเราสร้างใหม่ได้ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ขอให้เอาปราสาทตาควายกลับคืนมาค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารแล้วก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ
การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัย 3 ข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่1นะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่า 3 เดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กัน ซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกครั้งที่3ก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่2นะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่3นะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหน ข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบทั้งในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้ามีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้ามวันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ 15 เล่ม เพียง 1,990 บาท เฉลี่ยเล่มละ 132 บาทเท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด